สิบ อันดับโทรศัพท์มือถือ Android สุดแรงของ AnTuTu ประจำเดือนตุลาคมมีรุ่นไหนจากแบรนด์ไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันครับ realme Narzo ห้าสิบ ไอ โทรศัพท์มือถือน้องเล็ก ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เปิดราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เปิดตัวแล้วโทรศัพท์มือถือ realme จี ที Neo สอง นักฆ่าเรือธงรุ่นล่าสุดจากค่าย realme มาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ และราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ในทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ แต่ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ ล่าสุด AnTuTu แพลตฟอร์มสำหรับทดสอบประสิทธิภาพนะครับของสมาร์ทโฟนที่ยอดนิยมเลยตอนนี้ได้ทำการเปิดเผยคะแนนของ Android ในระดับกลางและระดับเรือธงนะครับที่ทำคะแนนทดสอบประจำเดือนตุลาคม ซึ่งเอ๊ะหลายๆคนก็เอ๊ะเดือนพฤศจิกาแล้วทำไมถึงเดือนตุลาคมโผล่มาส่วนใหญ่แล้วนะครับผลคะแนนโดยรวมเนี่ยจะออกมาในช่วงหลังจากเดือนนั้นไปแล้วอ่าประมาณนั้นนะครับโดย สิบ สมาร์ทโฟน Android ระดับเรือธงที่มีความแรงที่สุดประจำเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เนี่ยได้แก่อะไรบ้าง อันดับที่หนึ่งเลยก็คือ Black Shark สี่ เอส Pro ครับที่ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด Plus ใน RAM สิบหก กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง ครับโดยตัวนี้เนี่ยทำคะแนนไปได้ถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสอง คะแนนเลยทีเดียวครับต่อไปอันดับที่สองครับคือ Red Magic หก เอส Pro ครับโดย Snapdragon แปดแปดแปด Plus ให้ RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับทำคะแนนไปได้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน ถัดมาที่ iQOO แปด Pro ครับตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด Plus ให้ RAM สิบสอง กิก หน่วยความจำ ห้าร้อยสิบสอง ทำคะแนนไปได้อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดสิบแปด คะแนนครับ ถัดมาที่ Black Shark สี่ Pro ครับ Snapdragon แปดแปดแปด ให้ RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก ครับ แปดแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบ คะแนนครับ ถัดมาที่ vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro Plus ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปดแปดแปด Plus ครับ ให้ RAM สิบสอง กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ทำคะแนนไปได้อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพันเก้าสิบหก คะแนนครับ ต่อไปที่ อาร์ โอ จี Phone ห้า เอส ครับ Snapdragon แปดแปดแปด Plus RAM สิบหก กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ ทำคะแนนอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหก คะแนนครับ ต่อไปที่ iQOO แปด ครับ Snapdragon แปดแปดแปด ให้ RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก ครับ ทำคะแนนไปได้ที่ แปดแสนสองหมื่นหกพันสี่สิบเจ็ด คะแนนครับ ต่อไปที่อันดับที่ แปด ครับ ก็คือ Meizu สิบแปด Pro Snapdragon แปดแปดแปด RAM สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ ทำคะแนนไปได้อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสอง พันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ รองสุดท้ายอันดับที่ เก้า ครับ OnePlus เก้า Pro Snapdragon แปดแปดแปด RAM แปด หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบแปด ต่อไปที่ Oppo Find เอ็กซ์ ทรี Pro นะครับ Snapdragon แปดแปดแปด RAM สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ ทำคะแนนไปได้อยู่ที่ แปดแสนเก้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนครับ จากอันดับทั้งหมดจะเห็นได้ว่าสมาร์ทโฟน Android ที่แรงที่สุดประจำเดือนตุลาคมปีนี้นะครับ ตกเป็นของ Black Shark สี่ เอส Pro สมาร์ทโฟนสาย gaming ครับ ที่มาพร้อมกับ Snapdragon แปดแปดแปด Plus นั่นเอง คราวนี้มาที่มือถือระดับกลางกันบ้าง ในเวอร์ชัน Android นะครับ ประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับ อันดับที่ หนึ่ง มือถืออันดับกลางนะ คือ iQOO ซี ห้า ครับ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี RAM สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ ทำคะแนนไปได้อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง คะแนนนะครับ ต่อไป Xiaomi สิบเอ็ด Lite ห้า จี Snapdragon เจ็ดแปดศูนย์ ครับ RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ห้าแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยหก คะแนนครับ ต่อไปอันดับที่ สาม ครับ Xiaomi Civi Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน และอันดับต่อไปนี้จะไม่พูดคะแนนนะครับ เป็นอันดับที่ สี่ ครับ Honor ห้าสิบ Pro Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ครับ อันดับที่ ห้า Honor ห้าสิบ ครับ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก อันดับที่ หก Oppo Reno หก นะครับ ห้า จี Dimensity เก้าร้อย RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก อันดับที่ เจ็ด Huawei Nova เก้า Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันดับที่ แปด Huawei Nova เก้า Pro Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันดับที่ เก้า Redmi สิบ เอ็กซ์ ห้า จี Dimensity แปดสองศูนย์ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปิดท้ายอันดับที่ สิบ นะครับ Huawei Nova แปด Kirin เก้าแปดห้า RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ สำหรับแชมป์อันดับกลางนะครับ จะตกเป็นของ iQOO ซี ห้า ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ คะแนนทดสอบนี้เนี่ยไม่ได้บ่งบอกถึงประสิทธิภาพของมือถือรุ่นนั้นว่าจะดีมากเลย หรือว่าดีน้อยกว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งมือถือจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่หลายปัจจัยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลกล้องถ่ายภาพแบตเตอรี่ และความชอบของแต่ละคนด้วยนะครับ ต่อมามาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่เปิดตัวในไทยกันบ้างนะครับ ก็คือ realme Narzo ห้าสิบ ไอ ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus สัดส่วน ยี่สิบต่อเก้า ครับ อัตราส่วนหน้าจอแสดงผลอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีติ่งสำหรับวางกล้องเซลฟี่นะครับ ติ่งทรงหยดน้ำความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ตัวนี้มันจะมีหน่วยประมวลผลที่ค่อนข้างดีนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์โดย realme เคลมว่าสามารถดู YouTube ได้ยาวนาน ยี่สิบสาม ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ แถมยังมีโหมดประหยัดพลังงาน Ultra Saving แล้วก็แม้แบตเตอรี่เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถคุยโทรศัพท์ได้ถึง สอง ชั่วโมงเลยทีเดียว พร้อมกับระบบปฏิบัติการ realme ยู ไอ Gold Edition บนพื้นฐาน Android สิบเอ็ด นะครับ โดยเจ้าตัว realme Narzo ห้าสิบ ไอ นะครับ จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สีได้แก่สีเขียวมิ้นท์ สี Carbon Green นะครับ ในราคา สามพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วางจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ในแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Mega Sale ในราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับส่วนลดไป ห้าร้อย บาทครับ อันนี้เป็นมือถือเริ่มต้นที่น่าสนใจนะครับ แต่ก็ยังมีจุดที่น่าพิจารณาอยู่ตรงที่ลำโพงของเขาอยู่ด้านหลังตัวเครื่อง เวลาใช้งานมือจะไปบังได้ประมาณนั้นครับ มาต่อที่รุ่นหนึ่งครับก็คือ realme จี ที Neo สอง นะครับ เปิดในไทยแล้วตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น Flagship Killer ครับ นักฆ่าเรือธง มาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่า Touch Sampling Rate หกร้อย เฮิรตซ์ นะครับ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี ลำโพงสเตอริโอ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ทั้งหมดนี้ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ เลือกใช้งานหน้าจอ อี สี่ AMOLED ขนาด หกจุดหกสอง นิ้ว มีระบบพลังงานที่ดีกว่าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีหน้าจอแสดงผลเป็น เอช ดี อาร์ เท็น Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ปรับอัตรา refresh rate ได้อัตโนมัตินะครับ สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate อยู่ที่ หกร้อย เฮิรตซ์ ครับ และดันความสว่างได้สูงถึง หนึ่งพันสามร้อย นิตเลยทีเดียว realme จี ที Neo สอง จะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนครับ โดยจะมีขนาดอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ realme เคยทำมาเลยทีเดียว ลดอุณหภูมิได้ถึง สิบแปด องศาเซลเซียสครับ กล้องไม่น้อยหน้าครับ กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน และ Macro สอง ล้านพิกเซล ถ่ายได้ใกล้สุด สาม เซนติเมตร สำหรับถ่ายภาพ close up นะครับ โดยรวมค่อนข้างน่าสนใจนะครับ มาพร้อมกับแคมเปญด้วย realme จี ที Neo เปิดราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในรุ่นของ แรม หก กิกะไบต์ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ วางขายวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด พฤศจิกายน จากแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด realme Mega Sale นะครับ ในราคาลดลงที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดไป หนึ่งพัน บาท จากทาง realme Official Store นะครับ แล้วก็ช่องทาง e-commerce ต่างๆ ด้วย ก็ถือว่าน่าสนใจครับ และนี่นะครับคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเราเป็น Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย